สวัสดีครับตาสุบรรณฟาร์ม วันนี้พามาตัดหญ้าแพงโกล่านะครับ มันแปลงนี้ก็ไม่ได้น้ำนะครับ ก็ตั้งแต่ปลายฤดูฝนก็ไม่ได้น้ำเลย ก็ปล่อยตามธรรมชาติ มันก็ยาวพอได้ตัดอยู่นะ เนี่ยเห็นไหม เออ มันก็พอได้ตัดให้วัวอยู่ แปลงนี้ก็เป็นแปลงปลูกใหม่นะครับ ที่เราใช้เสียมเสียบลงดิน เนี่ย เออ มันเป็นดินถมใหม่นะครับ รู้สึกว่า ดินค่อนข้างที่จะดี ดินที่นำมาถมนะ มันก็เลยทำให้ ไม่มีน้ำ มันก็ยังโต มันก็ยังเขียว เขียวเสร็จลำต้นใหญ่ด้วยนะครับ ลำต้นใหญ่ อย่างเงี้ย แล้วก็เลื้อยสานไขว้ไปมา แล้วเส้นใหญ่ ผมมาดูแล้ว เออ มัน ที่จริงแบบนี้นะ เอาไปปลูกตรงตมๆเนี่ย งอกดีนะครับ ติดง่ายด้วย ผมก็เลยมาตัดให้วัว ก็ไม่ถือว่าตัดยากนะ ตอนให้ชิดดินมันก็ยังหนาตัด พอจะได้แบบเนี้ย พอให้ได้วัวกินอยู่นะครับ ทีแรกมองเห็นว่า เอ๊ะ มันสั้น มันไม่สูง เท่าเข่าเนี่ย มันน่าจะตัดยาก มาลองตัดตัดดู เออ ปรากฏว่าตัดง่าย ตัดต้อมเข้าหากันนะ มัน ก็ได้ดีทีเดียวแหละ เห็นสั้นๆแบบเนี้ย แต่ว่า เขามีไหลนะครับ มีเนี่ย มีเส้นๆแบบเนี้ย ทำให้ได้ปริมาณหญ้าเยอะพอสมควร ก็เลยแปลกใจว่าเนี่ย เห็นสั้นๆแต่เขามีแบบเนี้ย แสดงว่าหน้าฝนปีหน้าเนี่ยจะหนากว่านี้นะครับ ถ้าแปลงนี้ได้เอาขี้วัวขี้ไก่มากระจายทั่วแปลงเนี่ยจะทำให้ เออหญ้าเนี่ยงามมากเลย แม้ที่ห่างๆเนี่ย เขาพยายามหาที่ว่างๆเลื้อยไป ถ้าได้ฝนหลงฤดูมาสักครั้งนะครับ ก็น่าจะ โอเคเลยแหละ ตอนนี้ก็พอตัดเล็มๆพอได้ให้วัวกินนะครับ ตรงไหนที่ยาวพอตัดได้อย่างเงี้ย เห็นสั้นๆแบบเนี้ย เห็น เออ ดึงขึ้นมาเนี่ยมีแต่ เป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะ ก็เลยทำให้มันตัด ตัดได้โอเคหน่อย นะ ก็ตัดได้กองใหญ่อยู่นะ ก็พอได้วัวกินช่วงหน้าแล้งนะครับ ดีกว่าปล่อยให้มันแห้งไปเฉยๆ ก็ตอนนี้อาจจะยังเขียวนะ ถ้าอาจจะแห้งๆกว่านี้ กุมภามีนาเนี่ย แดดจัดๆ อาจจะ เออแห้งไปกว่านี้ ตอนนี้มันอากาศมันเย็น อาจจะมีน้ำค้าง น้ำหมอก ลงมาหน่อย เนี่ยจับดูนี่ก็ยังเปียกมืออยู่นะ ยังมีความชื้นอยู่ ถ้าแห้งกว่านี้อาจจะแห้งไปเลย อาจจะแห้งแบบนี้ก็ได้ โซนตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดตั้งแต่ปลายฤดูฝนมันสั้นนะครับ เนี่ยก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาหาใช้เครื่องตัดหญ้าตัด ตัดไปให้วัว เออ เห็นเศษขาวๆนี่ก็แพมเพิร์ส หมามันคาบเข้ามากระจุยกระจายทั่วทั้งแปลงเลย อ่ะก็พามาดูแปลงหญ้านะครับ ที่ไม่มีระบบน้ำ ถ้าสภาพดินมันยังดีอยู่ ก็ยังจะสามารถตัดให้วัวได้ ที่จริงยาวขนาดนี้นะ ปล่อยวัวเข้าแทะเล็มเนี่ยจะเยี่ยมมากเลย นะครับ ปล่อยวัวเข้าแทะเล็มเนี่ย ปล่อยเล็มเลยนะครับเหี้ยนๆเนี่ย พอมันเหี้ยนๆเนี่ย มันเอาหญ้าธรรมชาติอะไรออกไปด้วย พอฝนตกใส่นะครับ ฝนตกใส่ก็ปิดแปลงเลย ปิดแปลงสักสามอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเนี่ย ก็ยาวได้ตัดแล้วนะครับ มันก็จะได้ขี้วัวกระจายทั่วทั้งแปลงด้วย เหมือนแปลงที่นาที่ผมทำนะ ผมปล่อยวัวเข้าแทะเล็มตลอดฤดูแล้งเลยปีที่แล้ว พอฝนตกมาน้ำขังทั้งแปลงเนี่ย ผมก็ปิดแปลงเลย ปรากฏว่ารอบนั้นอ่ะสามอาทิตย์นะ ยาวเร็วมาก ผมก็ยังแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันยาวเร็วยังสามอาทิตย์ได้ตัดแล้ว เออ ก็เพราะว่ามันมีขี้วัวกระจายทั้งแปลง ทำให้หญ้ามันยาวเร็ว ได้น้ำฝนแรกของปีด้วย มันก็เลยทำให้หญ้ามันยาวเร็ว อ่ะ วันนี้ก็พาชมประมาณนี้ครับ ไม่มีหญ้าให้วัวแล้ว ครับ ยาวๆ สวยๆ ตัดขายหมดนะครับ มาเล็มหญ้าเหี้ยนๆ ให้วัวตัวเอง อ่า ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีแปลงหญ้าก็ทำให้เราเลี้ยงวัว โอเคขึ้นนะครับ สบายขึ้น หน้าแล้งก็ยังจะพอมีหญ้าให้วัว หญ้าเขียวๆให้วัวของเราได้กินบ้าง ดีกว่าได้กินฟางแห้งๆ ก็จะลดเอ่อเรื่องอาหารข้นลงได้เยอะมากนะครับ อ่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ